เจ้าพ่อนะเจ้าพ่อรถแข่งตัวเต็งตัวเต็งการ์ตูนการ์ตูน Look at me, please. การ์ตูน Look at me. Are you ready? Yes. นี่มาด้วยความมั่นใจ รถนำเข้าจากประเทศอะไรนะอย่าเพิ่งเป่าสิล่ะนำเข้าจากประเทศอะไร ประเทศไทย ช่างตูนส่งเอง อ่ะหนึ่งสองสามฮึบฮึบโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งโอ้ดิดิโอเคแพนด้า good. I keep keep the card, keep the card. โอเค คนต่อไปอ่ะเก็บไว้ก่อนนะคะ คนต่อไปมาเร็ว อ่าดูสิเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว Hey cat, what's your name? What's your name? What's your name? My Are you ready? Okay, come on. เดี๋ยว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 ตรงไหน ตรงไหน ดูที่หัวเขานะคะ โอเค It's the middle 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 of the track. This, what is it? Chicken. Good. เก่งมาก What's your name?
My name is
Wow. Okay, are you ready?
Yes.
Okay, come on. <laughs> โอ้โหโอ้โห What is it? Butterfly. Wow, good. เอาปรบมือให้เพื่อนหน่อยแล้วอ่ะ Keep the card, keep the card. โอ้สุดยอด <laughs> เกือบได้สองก้อนนะ อ่ะคนต่อไปลูกมา Hey, what's your name? เงียบเลยลูก Okay, are you ready? Okay, let's go. Need your card.
Two.
Two. Okay, get one pieces. Okay.
Two.
Two. <laughs> Okay, good.
Two.
Okay. Okay, shoot, shoot one. Two. Okay, shoot one candy. Shoot the candy.
One.
I, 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 give me a card. Card, card. Okay.
One.
One. One. One is not get a candy. Sorry. Oh, I'm sorry.
Three.
Three. Three get one because two pieces per one candy. Okay, get one. Okay, choose choose by yourself. Give me a card. Okay, thank you. Next.
Three.
Three. Just one. One candy. One candy. Just a candy. Okay.
อมจนแขว
One. No, one, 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 one. Okay. I'm sorry. How many you card? How many you card?
บ่ให้เด้อเขาสิอมจนแขวจะไปถอนแขว
Again, please. ดังๆ Four. Okay, get two. Two.
สอง
Give me a card, please. โอเค เก่งมากนะคะอ่าเป็นการทบทวนคำศัพท์เนาะ พร้อม Leo, are you ready? Okay, come on. เฮ้ยเจ้าโอ้โห โดนตัวเดิมนะเดินตัวเดิมแล้วเนี่ย
เอาตัวนี้เอาตัวนี้ค่ะเอาตัวนี้เอาตัวนี้เอาตัวนี้
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะเนี่ย
ง่ายมาก
Again, please.
ไล่ออก
Lion. Wow, keep your card. คนต่อไปอ่ะหนูจัดเข้ามาให้มันตรงๆหน่อยค่ะนั่น fox โอ้นั่น fox อ่ะบูผามา เสียผา เสียผารถยาว อ่า เสียผาว่างนะคะ เสียผาได้ช่องว่าง เสียผาเลือกเอาหนึ่งป้ายอะไรก็ได้ในนี้ เสียผาเลือกเอาเลยเลือกเอาเลย เสียผาอยากได้อะไร อ่าเร็วๆเสียผาถ้าไม่เอาจะนับถอยหลังเลยนะสิบเอาสิบเยอะไปสาม What is that? Again, please.
Lady
This this this. Okay, what is it?
เขาบอกว่า Lady Ladybug
Ladybug. Go, good, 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 good. อ่าต่อไปค่ะต่อไป คุณคาร์ทีนคาร์ทีน come on,
ลูกค้าไป
let's go.
ไปไปไป
เอ้ยเฮ้ยการ์ตูนได้อะไร
นกหงทอง
การ์ตูนได้
นกกระจอกเทศไม่ใช่โอ้ยเป็นดัก
การ์ตูนได้เนี่ย
อะไรอ่ะ
นกยูงภาษาอังกฤษเรียกอะไร
ยู
นกไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
มั่วแล้วเจ้าไหนเนี่ยตัว
three two
ว้า
no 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 it's not flamingo.
วัน
ไม่ใช่ <laughs> อ่าหมดเวลาแล้วค่ะ
วัน สามสามมันคืออะไรล่ะ
มันคือ peacock อ่าฮะอ่ามาคนต่อไปมาการ์ตูนยับออกการ์ตูนยับออกคนต่อไปให้ให้เพื่อนเข้าให้เพื่อนเข้าฮึบอ่าวิอะไรอ่ะอะไรอ่ะ
จระเข้
อะไรอ่ะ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 คุณแคทอะไรอ่ะ three two one time's up. มันคือ alligator or crocodile อ่าคนต่อไปค่ะมา คุณปุ๊คุณปุ๊เข้ามาเข้ามากับดวงอ่ะยับออกค่ะ ยับออก อ่าพี่ปุ๊พี่ปุ๊พร้อม มาอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเอาเป่าไม้เป่าไม้เป่าไม้ตูนตูนให้เพื่อนเป่าไม้เอ้ยลีโอลีโออย่าเล่นลีโอ
ผมอยากเรียนอีกผมอยาก
อย่าพึ่งอย่าพึ่ง ให้เพื่อนแข่งครบก่อน เฮ้ย อ่ะได้ช่องว่าง เลือกเอาเลย อยากได้อันไหน
อุ้ยเอา นี่นี่ง่ายเป็นของฉัน
หนึ่ง เอาอะไรคะคุณปู
เอาอันนี้
What is it?
Rabbit
<laughs> อ่ะโอเคปรบมือให้หน่อย ได้ลูกอมไรก็มูอมจนแขวว่องแล้วตอนนี้อ่ะใครอีกต่อใครต่อปุ๊อ่ะไปเลยค่ะ
ผู้ใดสี่อันเดี๋ยวไหม
ปัดโทอมจนแขวว่อง อ่ะมา มาค่ะคุณป้าตี้
เธอเอา butterfly
อึ๊บอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย
เต้าเต้านี่แหละที่ฟายเธอจะเอานี่แหละ
ยับออกยับออกก่อน Again please.
นี่แหละ
Giraffe โอเค อ่า คนต่อไปคนต่อไป
ก้อนหนึ่งแล้ว
อย่าพึ่งอย่าพึ่งที่ล่ะ
ใช่ไหมแผ่นได้ลูกอม
สองแผ่นต่อหนึ่งก้อน
เอา
อ่าพร้อมหนึ่งสองสาม
เขาได้สี่ก่อน
เอาเป่าไหมเป่าดีๆ
เขาได้ก่อนเดียวเขาได้สี่ก่อนเอ้ยเขาได้สอง
เป่า
เขาได้สอง
เป่าที่ปากอย่าออกตูดนะคะ
อุ้ย
เอ้ยอันนี้อะไรอุ้ยอันนี้ง่ายมากอะไรอ่ะ
เล่นอีกเล่น ปลาทอง
อะไรอ่ะ นั่งลงสิอะไรอ่ะอุ้ยมันง่ายมากเลยนะนี่
อะไรนะ ใช่
ปลาภาษาอังกฤษแหม่
เอิญบอก ทำไมแก ว
Again please.
สี ทอง
Again please.
สีทองก่อ รอเออ
เร็ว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 
สีทองอันนี้
Three two
ดังดังวัน
one.
ขา
Time's up. มันคือ fish. When you say fish, f e sh sh fish. Okay, next. แก้มมา
แก๊บแก๊บไอ้แก๊บ
เฮ้ย เฮ้ย
ไอ้แก๊บ
อ่ะอะไรอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไอ้มนุษย์ ไม่ไม่เอา ไอ้มนุษย์แมงมุมเนี่ย
ไปสไปเดอร์
Spider ว้าว good เก่งมาก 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 อ่ะ คนต่อไป คนต่อไป คนต่อไปใคร คนต่อไปใคร ยับออกก่อน คนต่อไปใคร อ่า ครูเอมมี่ ครูเอมมี่
เอาจะเหลือเพียงก็ได้นะอีกมีครั้งหนึ่ง
มา คุณครูเอมมี่ มาเลยค่ะ
เอมี่สู้สู้เอมี่สู้สู้เอมี่สู้
เป่ามาเลย เดี๋ยวครูหลีกให้ ฮึบ เอ้ย
มีแต่อุ้ย
อ่า
เบิร์ด
Again please.
เบิร์ด
Bird. Okay, good. อ่ะคนต่อไปมา คุณเนย คุณเนย มาจ้า เฮ้ย อ่า วินอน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 
มันบอก
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
ไหนนะคืออีมิจิดะ
เรียกว่า
เขาคุยได้อยู่
three
two
two one
one ข้ามสาม
no เกือบถูก Worm worm W O R M worm อ่า มีเสียงมอมาเสียง M นะคะ อ่ะ มา คุณน้ำอิง พร้อม ตูนตูนยับออก ยับออกก่อน อ่ะหนึ่งสองสาม เฮ้ยจ่ะอ่า เนี่ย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 
อ่ะอุ้ยอันนี้ของหนู
อะไรอ่ะภาษาอังกฤษเรียกว่า
บอแม่
ภาษาอังกฤษเรียกว่า
อุ้ยใครบอกว่าเมื่อกี้อ่ะ
เนี่ยอันสีเขียวๆนี่
อันนี้บอกว่า
green green
มันบอกว่า frog อันนี้
three
มันบอกว่า frog
two one time's up หมดเวลา อ่าคนอื่นที่ไม่เกี่ยวอย่าพูดนะคะ ไม่ไม่ต้องพูดคำศัพท์ ให้เพื่อนคิด ให้เพื่อนตอบก่อนแล้วเพื่อนตอบไม่ได้ค่อยพูด
เกือบตอบไม่ได้
อ่า for the last one is เมษาโมกพร come on เอื้อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโทษโทษว้าวเก่งเก่งมากเก่งมาก อ่ะโอเคทุกคนปรบมือให้ตัวเองหน่อย อ่ะปรบมือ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 